ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราที่นี่เรานำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหาร เครื่องบินรบและอาวุธยุทโธปกรณ์จากทั่วโลกสำหรับวันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ เอฟ สิบห้า อี เอ็กซ์ Eagle ไอ ไอ เครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ล่าสุดของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา ซึ่งถูกพัฒนาให้เป็นแพลตฟอร์มการรบที่ทรงพลังที่สุดในตระกูล เอฟ สิบห้า โดยผสานความสามารถการโจมตีที่แม่นยำเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่อรองรับสงครามในยุคอนาคต เอฟ สิบห้า อี เอ็กซ์ Eagle ไอ ไอ ได้รับการพัฒนาจาก เอฟ สิบห้า รุ่นก่อนหน้าโดยบริษัท Boeing โดยยังคงโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งของ เอฟ สิบห้า ไว้แต่ถูกอัปเกรดด้วยเทคโนโลยีใหม่ที่ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้กลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัยและอันตรายที่สุดในปัจจุบัน ตัวเครื่องสามารถติดตั้งอาวุธได้มากถึง ยี่สิบสอง จุดรวมถึงขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ล่าสุด อีกทั้งยังสามารถติดตั้งขีปนาวุธพิสัยไกลและอาวุธนำวิถีความแม่นยำสูงได้อีกด้วย เครื่องยนต์ของ เอฟ สิบห้า อี เอ็กซ์ ใช้รุ่น General Electric เอฟ หนึ่งหนึ่งศูนย์ จี อี หนึ่งสองเก้า ที่ให้แรงขับสูงถึง สองหมื่นเก้าพัน ปอนด์ต่อเครื่องยนต์ทำให้สามารถเร่งความเร็วได้สูงสุดถึงแมค สองจุดห้า ซึ่งเร็วกว่าความเร็วเสียงกว่า สองจุดห้า เท่านอกจากนี้ยังสามารถบินในระยะทางไกลได้กว่า หนึ่งพันสองร้อย ไมล์ทะเลโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ เพิ่มศักยภาพในการรบทั้งในและนอกประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่งในคุณสมบัติเด่นของ เอฟ สิบห้า อี เอ็กซ์ คือระบบภายในห้องนักบินที่ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด โดยมีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่สำหรับแสดงผลข้อมูลต่างๆ พร้อมระบบควบคุมแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ นักบินสามารถควบคุมและวิเคราะห์สถานการณ์ได้รวดเร็วทันใจ มีระบบเชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์กับเครื่องบินลำอื่นและศูนย์ควบคุมภาคพื้น ทำให้การทำงานร่วมกันในสนามรบเป็นไปอย่างไร้รอยต่อ เอฟ สิบห้า อี เอ็กซ์ ยังรองรับเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์และระบบการรบอัตโนมัติบางส่วน ช่วยให้นักบินสามารถโฟกัสกับภารกิจหลักโดยปล่อยให้ระบบจัดการกับงานสนับสนุน เช่นการติดตามเป้าหมายการบริหารจัดการอาวุธหรือแม้แต่การวิเคราะห์ภัยคุกคามแบบเรียลไทม์ นอกจากนี้ยังสามารถอัปเกรดซอฟต์แวร์ได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องถอดชิ้นส่วนภายในเครื่องบินออก ทำให้ เอฟ สิบห้า อี เอ็กซ์ มีความยืดหยุ่นในการพัฒนาและปรับปรุงระบบให้รองรับการเปลี่ยนแปลงของสนามรบในอนาคต สิ่งที่ทำให้ เอฟ สิบห้า อี เอ็กซ์ แตกต่างจากเครื่องบินรุ่นลำอื่นของกองทัพอากาศสหรัฐคือความสามารถในการใช้งานที่รวดเร็ว โดยเมื่อมีการจัดซื้อสามารถส่งมอบและนำไปใช้งานได้ภายในเวลาไม่กี่เดือน เนื่องจากใช้โครงสร้างและระบบสนับสนุนเดิมจาก เอฟ สิบห้า ที่มีอยู่แล้วในกองทัพส่งผลให้ลดค่าใช้จ่ายในการฝึกนักบินและการบำรุงรักษา แม้ว่า เอฟ สิบห้า อี เอ็กซ์ จะไม่ใช่เครื่องบินล่องหนแบบเต็มรูปแบบเหมือน เอฟ สามสิบห้า แต่ด้วยอาวุธที่หลากหลายและศักยภาพในการบรรทุกมากกว่าทำให้ เอฟ สิบห้า อี เอ็กซ์ เหมาะกับพานกิจการโจมตีแนวหน้า การสนับสนุนภาคพื้นและการควบคุมน่านฟ้าในพื้นที่ที่การป้องกันทางอากาศไม่เข้มงวดเท่าเขตป้องกันขั้นสูง นอกจากนี้ยังมีการออกแบบให้รองรับนักบินสองคน ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมระบบและภารกิจที่ซับซ้อน โดยนักบินสามารถแบ่งหน้าที่กันระหว่างการบินและการควบคุมระบบรบ ทำให้ลดภาระและเพิ่มประสิทธิภาพโดยรวมในการปฏิบัติภารกิจ ด้วยคุณสมบัติทั้งหมดนี้ F สิบห้า อี เอ็กซ์ Eagle ไอ ไอ จึงถูกยกให้เป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดของโลกในขณะนี้ และเป็นหมากสำคัญของกองทัพอากาศสหรัฐสำหรับการตอบสนองภัยคุกคามทั่วโลกในอนาคต หากคุณชอบคลิปแบบนี้และต้องการติดตามข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหาร เครื่องบินรบและยุทโธปกรณ์อื่นๆ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิป